Funds for Fun วันนี้ครับจะพาไปดูกันว่าธุรกิจไหนน่าสนใจเติบโตไปพร้อมกับ Generative เอ ไอ ครับเทคโนโลยีที่เปรียบเสมือนผู้ช่วยเฉพาะบุคคลเลยนะครับที่หลายคนคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นงานทั่วไปอย่างการสร้างรูปภาพ เขียนบทความไปจนถึงสรุปเนื้อหาต่างๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้นครับหรือว่าในระดับองค์กรขนาดใหญ่ก็มีการใช้งานที่วิเคราะห์งานหรือว่านำไปบริหารการผลิตเพื่อลดต้นทุนให้ต่ำลง คลิปนี้ครับคุณดนัยอรุณกิตติชัย Assistant Managing Director Fund Management Group จาก BBLAM จะมาสำรวจห่วงโซ่อุปทานของ GenAI กันครับ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำครับ เพื่อค้นหาผลตอบแทนตามกระแสหลักในอนาคตกันครับ สวัสดีครับคุณดนัยครับ
สวัสดีครับผม
ในปี สองพันยี่สิบสาม เราเพียงแค่พูดถึง GenAI หรือว่ามีบางคนบางส่วนเริ่มใช้งานบ้างครับ แต่ว่าปีนี้มีการประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีแพร่หลายมากขึ้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว อยากจะถามครับว่า BBLAM ยังมองเห็นโอกาสการลงทุนเปลี่ยนไปหรือไม่ครับในตลาดเทคโนโลยีนี้ครับ
จริงๆ ตอนนี้ตลาดมีความวุ่นวายนิดหน่อยเนาะนะครับแต่ว่าทาง BBLAM เนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าตัว เอ ไอ เนี่ยจะเป็น megatrend ที่สำคัญ แล้วก็มีบทบาทในสังคมมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันคงไม่ได้อยู่แค่บนเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันในมือถือเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งในที่ทำงานนะครับสามารถช่วยเราในหลาย
อืม
ๆ มิติ เช่นสรุปการประชุมช่วยเหลือติดตามงานต่าง ๆ ได้มากขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยมีรายงานจากตัว McKinsey นะครับสนับสนุนแนวคิดเนี่ยนะครับว่าจริง ๆ ในบางอุตสาหกรรม เอ ไอ เนี่ยจะช่วยเพิ่ม productivity ของพนักงานเนี่ยได้ถึง สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เยอะมากนะครับอาจจะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ
เยอะนะฮะ
สี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับ
ครับ
นะจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่เหล่านักลงทุนเนี่ยจะมองเห็นโอกาส แล้วก็มีการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของมีความเกี่ยวข้องกับตัวเทคโนโลยี แล้วก็ Generative เอ ไอ พวกนี้นะครับ
นับวัน GenAI ก็ยิ่งทำให้เราตื่นตาตื่นใจนะฮะด้วยการพัฒนาขึ้นอย่างต้องใช้คำว่าก้าวกระโดดเลยนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องตลอดเวลา อยากรู้เลยครับว่าเบื้องหลังเทคโนโลยี GenAI ที่กำลังเปลี่ยนโลกของเรานั้นเนี่ยมีบริษัทไหนบ้างครับที่มีบทบาทสำคัญรวมถึงโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็การลงทุนในห่วงโซ่อุปทานของ GenAI มันอยู่ตรงไหนฮะ
ครับจริงๆ พอ GenAI มาถึงเนี่ยคนก็มักจะให้ความสนใจกับชื่อไม่กี่ชื่อบริษัทไม่กี่แห่งนะครับจริงๆ Supply Chain ของ GenAI เนี่ยมันมีตั้งแต่ต้นน้ำนะครับที่ประกอบไปด้วยผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ Infrastructure ต่างๆ การประมวลผล เอ ไอ นะครับซึ่งทางตัว Gartner เนี่ยก็ย้ำว่าค่าใช้จ่ายชิปตัว เอ ไอ ทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็จะเติบโตอีกสองเท่านะครับในอีก สอง ปีข้างหน้าก็คือ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งจะเป็นผลบวกต่ออุตสาหกรรมนี้โดยตรง ตัวแรกอ่ะเราคงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัว NVIDIA ที่ใครๆก็ต่างพูดกันว่าเป็นหุ้นนะครับที่ร้อนแรงแห่งปีนะครับด้วยความต้องการตัว
ครับ
จี พี ยู นะครับในตลาด
อือฮึ
เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้นสูง ผลกำไรของ NVIDIA นะครับก็เลยดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ในทุกไตรมาสนะครับราคาหุ้นก็พุ่งเอาพุ่งเอานะครับแต่ว่าในอุตสาหกรรมนี้ยังมีบริษัทที่ออกแบบชิปอีกนะไม่ได้มีชื่อเดียวก็อย่างเช่นตัว เอ เอ็ม ดี กับตัว Intel นะที่เป็นอีกคู่แข่ง สองคนสำคัญของ NVIDIA ขณะเดียวกันนะครับการออกแบบเพื่อผลิตเนี่ยจำเป็นต้องมีโรงงานผู้ผลิตชิปนะครับที่มีความสามารถเฉพาะทางอย่างตัวไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือว่า ที เอส เอ็ม ซี ที่เรารู้จักกันดีนะครับบริษัทที่ผลิตชิปให้สำหรับตัวการ์ดจอของ NVIDIA นะครับแล้วก็ผลิตชิปให้กับ iPhone แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งนะครับที่เราคุ้นกันดีก็คืออย่างเช่น Samsung นะครับที่เป็นคู่แข่งนะที่ตามหลังทางด้านส่วนแบ่งตลาดอยู่ แต่ว่าก็มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับหนีไม่พ้นที่สิ่งที่ผู้ผลิตชิปจะขาดไม่ได้ก็คือตัว เอ เอส เอ็ม แอล นะเป็นบริษัทผู้ผลิตแล้วก็พัฒนาเครื่องจักรสำหรับพิมพ์ลายลงบนชิปนะครับให้แก่ผู้ผลิตชิปทั่วโลกนะเป็นบริษัทที่ชื่อดังค่อนข้างมากนะครับ
โอ้โห งั้นทั้งผู้ผลิตชิป และผู้ที่ผลิตเครื่องสำหรับผลิตชิปเนี่ยนะครับเป็นบริษัทระดับโลกนะครับที่ชื่อคุ้นหูทั้งนั้นเลย ถือว่าเป็นรากฐานแห่งมันสมอง เอ ไอ ขนาดแท้จริงเลยนะครับ งั้นต่อเนื่องกันที่ส่วนที่สองนะฮะนั่นก็คือกลางน้ำครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้พัฒนา GenAI ที่เราใช้กันจนคุ้นชินในชีวิตประจำวัน มีบริษัทไหนบ้างครับที่ได้รับประโยชน์จากระบบนิเวศ GenAI ครับ
จริงๆก็คงต้องเริ่มต้นด้วยตัว OpenAI เนาะนะครับก็เป็นบริษัทแรกที่เปิดตัวสิ่งที่เราคุ้นกันดีก็คือตัว ChatGPT นะในช่วงตั้งแต่ปลายปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งนะครับก็เป็น เอ ไอ ที่สามารถพิมพ์คุยโต้ตอบกับเราได้เนี่ยเหมือนมนุษย์มากๆนะครับแล้วก็ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยตื่นเต้นกับเรื่องของการมาถึงของตัว GenAI ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีรายงานว่าตัว ChatGPT เนี่ยมีคนใช้งานแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคนนะซึ่งความสำเร็จของตัว ChatGPT เนี่ยก็กระตุ้นให้บริษัทเนี่ยพัฒนาแล้วก็ประยุกต์การใช้โมเดลที่เราเรียกว่าเป็นตัว Large Language Model หรือว่า แอล แอล เอ็ม นะครับอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการที่ Copilot นะครับที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างตัว Microsoft OpenAI Gemini เอ ไอ ของบริษัท Google หรือแม้แต่ Apple ที่จริงๆก็เพิ่งเปิดตัว เอ ไอ ล่าสุดไปในงานตัว Apple Intelligence ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาด้วย อีกกลุ่มหนึ่งนะครับในกลางน้ำของอุตสาหกรรมนะครับในตัว Supply Chain เนี่ยก็คือระบบซอฟต์แวร์ผู้ให้บริการคลาวด์แล้วก็ Data Center ต่างๆ ที่มีความสำคัญมากๆต่อการประมวลผลของตัว Generative เอ ไอ นะเป็นแหล่งรวมข้อมูลขนาดใหญ่ที่จำเป็นสำหรับการจัดเก็บข้อมูล ฝึกฝนโมเดลให้ GenAI เนี่ยฉลาดมากขึ้นนะครับสำหรับองค์กรต่างๆนะครับซึ่งถ้าพูดถึงตัว Cloud เนี่ยก็จะคุ้นชื่อกันดีอย่างเช่น Amazon Web Services นะครับก็ของ Amazon นะครับ Microsoft Azure ก็ของ Microsoft แล้วก็ Google Cloud ของตัว Alphabet หรือว่า Google นะครับที่ สาม ชื่อเนี่ยครองส่วนแบ่งการตลาดประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อมีการใช้ข้อมูลที่ต้องใช้ระบบ Cloud มากขึ้นนะครับการจัดเก็บข้อมูลนะครับหรือว่า Data Management เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องสำคัญนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทที่ให้บริการทางด้านนี้อยู่ก็คือตัว Nutanix นะครับที่เป็นผู้ใช้เทคโนโลยีตัว Hyper Converged Infrastructure หรือว่า เอช ซี ไอ นะครับที่ช่วยจัดการข้อมูลจากหลายๆเซิร์ฟเวอร์เนี่ยลดความซับซ้อน แล้วก็มีบริษัทอีกชื่อหนึ่งก็คืออย่างเช่น Informatica นะเป็นผู้นำด้านการจัดการ ข้อมูลบนคลาวด์ระดับองค์กรนะครับที่ประกาศร่วมมือกับตัว Databricks นะครับในการใช้ เอ ไอ ช่วยให้ข้อมูลเนี่ยเป็นระบบ แล้วก็นำมาให้องค์กรต่างๆเนี่ยใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม
ก็คือ supply chain กลุ่มกลางน้ำถือเป็นกลุ่มที่เรารู้จักกันมากที่สุดแล้วนะครับ แล้วอีกกลุ่มบริษัทล่ะครับ มีการนำเหล่า Gen เอ ไอ ไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง มีเทคโนโลยีไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็คือเราเริ่มจากตัวฮาร์ดแวร์เนาะเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็มาถึงกลางน้ำพวกคลาวด์พวก Data Center ต่างๆ ส่วนสุดท้ายนะครับตัวปลายน้ำก็คือบริษัทที่นำพวก เอ ไอ เนี่ยมาประยุกต์ในการใช้งานในหลากหลายนะครับอุตสาหกรรมนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับผู้ใช้นะครับก่อให้เกิดการบริการใหม่ๆที่ตอบสนองความต้องการ แล้วก็การสร้างประสบการณ์สำหรับลูกค้าที่ดีมากยิ่งขึ้น เช่นการใช้ GenAI เนี่ยนะครับในโลกธุรกิจเนี่ยคาดการณ์อนาคตที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยในการจัดการธุรกิจในการบริหารต้นทุน เพิ่มรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งบริษัทอย่างตัวเช่น Salesforce ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มด้าน ซี อาร์ เอ็ม นะหรือว่า Customer Relationship Management นะครับเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มด้าน เอ ไอ เพื่อให้มีการสื่อสารแบบเรียลไทม์ระหว่างหน้าบ้านหลังบ้าน เขาเรียกว่าเป็นการ automate ในทุกช่องทางเพื่อให้บริษัทเนี่ยสามารถประหยัดทั้งต้นทุน แล้วก็เวลาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีบริษัทอย่าง แซป นะครับที่เปิดบริการ แซป Business One นะครับที่นำ เอ ไอ เนี่ยมาใช้เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้านะครับแล้วก็แนวโน้มการขายการจัดการทรัพยากรบนคลาวด์นะครับต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อช่วยลดข้อผิดพลาดให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเหมาะสำหรับธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมที่ต้องการซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ระบบที่ใช้ในการวางแผนจัดการเนี่ยครบวงจรตั้งแต่ผลิตบริการการเงินครอบคลุมการใช้งานง่ายๆโดยที่มาถึงที่เดียวแล้วก็จบทุกอย่างอยู่บนนี้นะครับผม
งั้นถ้าหากให้สรุปก็คือ Gen เอ ไอ กลายเป็นเครื่องมือที่ผู้นำในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ควรมองข้ามนะฮะเนื่องจากมันมอบศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการทำงานได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าเครื่องมือที่ดีขนาดนี้มีข้อจำกัดหรือว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆการใช้งานก็มีสองด้านเสมอนะครับสิ่งแรกที่ต้องระวังก็คือเรื่องของข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จแล้วก็เรื่องของการบิดเบือนข้อมูลนะครับก็เป็นความเสี่ยงที่เรากำลังบริหารจัดการกันอยู่นะครับโลกเราเนี่ยเรื่องของ GenAI เนี่ยนะพอมันใช้ในขอบเขตที่กว้างมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมีเนื้อหาที่มีการบิดเบือนมีเรื่องของข้อมูลต่างๆเรื่องของวิดีโอที่เป็น deepfake การโคลนเสียงนะครับการปลอมเสียงขึ้นมาการผลิตเว็บไซต์ที่ลอกเลียนแบบต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการนำ GenAI มาใช้เป็นพวก Cyber Attack นะเป็นนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาแล้วก็ควบคุมการใช้งานในด้านนี้ไม่ให้มีการใช้งานในทางที่ผิดแล้วก็ใช้พวก เอ ไอ เนี่ยอย่างมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการกระจุกตัวของเทคโนโลยีนะครับในพื้นที่เดียวกันนะอย่างเช่นในงานตัว ดับเบิลยู อี เอฟ นะครับ World Economic Forum ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ชี้ว่านะมีเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทชั้นนำเนี่ยนะครับในระดับโลกเนี่ยที่ได้รับการปกป้องนะครับสำหรับการทำงานที่เรื่องของการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ในขณะที่อีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้ดูแลในส่วนนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซัพพลายเออร์หรือว่าผู้จำหน่ายเนี่ยประสบกับความขัดข้องทางเทคนิคนะครับ technical error ต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรม ความต่อเนื่องของห่วงโซ่อุปทานต่างๆ เช่น ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยนะครับที่เป็นผู้ผลิตที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยนะครับเกิดสมมติประสบปัญหาเกิดการขาดแคลนวัตถุดิบขึ้นมา อย่างเช่นที่เราเคยเห็นกันในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับก็จะทำให้เรื่องของการใช้งานในส่วนอื่นๆเนี่ยหยุดชะงักไปนะครับผม
ฟังแบบนี้แล้วก็ได้เข้าใจถึงโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคต แล้วก็ความเสี่ยงครับที่ควรระวังในการใช้งานเรียกได้ว่าครบถ้วนทั้ง สาม กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีนะครับที่พลาดไม่ได้สำหรับการลงทุนนั่นก็คือต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำครับที่ประกอบไปด้วยผู้ผลิตชิป เอ ไอ ผู้พัฒนาระบบคลาวด์ผู้สร้าง Generative เอ ไอ บริษัทจัดการข้อมูลแล้วก็บริษัทผู้นำ Gen เอ ไอ เนี่ยไปประยุกต์ใช้ต่อแล้วผู้ที่สนใจการลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้ครับ ทาง BBLAM มีแนวทางหรือว่าคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนนะครับในอุตสาหกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับตัว Generative เอ ไอ นะครับตอนนี้ผมก็ขอแนะนำกองทุนเปิดบัวหลวง Global Innovation และ Technology หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของตัว B Innotech นะครับเป็นกองทุนของ BBLAM นะครับที่บริหารจัดการนะครับโดย Fidelity International นะครับเน้นเสาะหาหุ้นในอุตสาหกรรม และก็ Innovation นะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับภายใต้ราคาที่สมเหตุสมผล นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีกองประหยัดภาษีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่อยากใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะครับก็คือกองทุน B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็กองทุน B Innotech เอส เอส เอฟ อีกด้วย นอกจากนี้นะครับกองนี้เราก็เพิ่งได้รับรางวัลกองทุนต่างประเทศนะครับหมวดเทคโนโลยียอดเยี่ยมนะครับจากนิตยสาร Money and Banking ด้วยนะครับซึ่งก็เพิ่งรับรางวัลกันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าเป็นกองทุนที่มีผลงานที่โดดเด่นนะครับในการสร้างผลตอบแทนแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับตัว GenAI แล้วก็ Innovation ใหม่ๆอีกด้วยนะครับผม
เยี่ยมจริงๆ มีได้รับรางวัลด้วยนะครับ เมื่อเห็นโอกาสการลงทุนแล้วอย่ารอช้าครับ เลือกลงทุนได้ด้วยตนเองง่ายๆ ผ่าน บี เอฟ Fund Trading Application เพื่อการลงทุนในกองทุนของ BBLAM ครับ ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้น ห้าร้อย บาทเท่านั้น คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ คุณดนัยอรุณกิติชัยครับ Assistant Managing Director Fund Management Group BBLAM ที่มาร่วมเผยธุรกิจไหนน่าสนใจเติบโตไปพร้อม Gen เอ ไอ ขอบคุณครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม BT สามวิธีง่ายๆครับที่ทำให้คุณไม่พลาดข้อมูลการลงทุนจาก Funds for Fun ครับ